สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เป็นประกาศงานด้านการขายจาก สิบ บริษัทชั้นนำปฏิบัติงานนนทบุรีค่ะ ใครที่กำลังหางานในนนทบุรีต้องสมัครด่วนเลยนะคะ จะมีตำแหน่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง บริษัท นีโอ คอร์ปอเรชั่น กรุ๊ป จำกัด รับสมัคร Telesales ปฏิบัติงานนนทบุรีบางบัวทอง รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท วุฒิปวช ถึงปตรี ประสบการณ์ สอง ปีขึ้นไปค่ะ สอง โมวิทออโต้พาร์ท จำกัด รับสมัครผู้แทนขายประจำเขต ปฏิบัติงานนนทบุรีปากเกร็ด รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หกหมื่น บาท เพศชายและหญิง อายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด ปี ประสบการณ์ สองถึงสี่ ปีค่ะ สาม บริษัท ดอลลี่ โซลูชั่น จำกัด รับสมัคร Sales Executive ปฏิบัติงานนนทบุรี รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป วุฒิปวส ขึ้นไป ประสบการณ์ สอง ปีขึ้นไป สี่ เอส บี Furniture Industry รับสมัคร Product Presenter ปฏิบัติงานนนทบุรี รายได้ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท วุฒิม หก ถึงปตรี ห้า บริษัทสงวนออโต้คาร์จำกัด รับสมัครประสานงานขาย ปฏิบัติงานนนทบุรีบางบัวทอง รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท วุฒิม หก ถึงปตรี ประสบการณ์ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ หก บริษัทสยามเทคแอนด์ดีเวล็อปจำกัด รับสมัครเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายภูมิภาค ปฏิบัติงานนนทบุรี รายได้ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท วุฒิปตรีถึงปเอก ประสบการณ์ สอง ปีขึ้นไป เจ็ด ซี ที Wireless รับสมัครพนักงานขายและบริการลูกค้า ปฏิบัติงานนนทบุรี รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน บาท วุฒิปตรี ประสบการณ์ หนึ่งถึงห้า ปีค่ะ แปด Jack Network รับสมัคร Sales Representative ปฏิบัติงานนนทบุรีปากเกร็ด รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท วุฒิปตรี ยินดีรับนักศึกษาจบใหม่ค่ะ เก้า บริษัทปรึกษาคลินิกโฮลดิ้งจำกัด รับสมัคร sales โอ อี เอ็ม สกินแคร์ ปฏิบัติงานนนทบุรีปากเกร็ด รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไป วุฒิม หก ถึงปตรี ประสบการณ์ หนึ่ง ปีขึ้นไปค่ะ และ สิบ บริษัท ที โอ เอ Paint ประเทศไทยจำกัดมหาชน รับสมัครพนักงานขาย ปฏิบัติงานนนทบุรีไทรน้อย รายได้ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท วุฒิม หก ขึ้นไปค่ะ ทุกท่านสามารถดูประกาศงานเพิ่มเติม และสมัครงานออนไลน์ได้ ตามลิงก์ที่แนบอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีเรซูเม่สมัครงาน สามารถสมัครกับ JOBBKK ได้ ตามลิงก์ที่แนบด้านล่างเช่นกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการงานด่วน พร้อมสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที อย่าลืมกดปุ่มต้องการงานด่วนในหน้าเรซูเม่ที่คุณสมัครกับ JOBBKK ด้วยนะคะ เพราะหลังจากกดปุ่มนี้แล้ว เรซูเม่ของคุณจะมีสถานะต้องการงานด่วน ซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเห็นถึงความพร้อมในการสัมภาษณ์และเริ่มงานได้ทันที ช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณได้งานเร็วขึ้น เพราะจากสถิติแล้ว ผู้ประกอบการมีความต้องการผู้สมัครที่พร้อมสัมภาษณ์และพร้อมเริ่มงานได้ทันที สูงถึงร้อยละ เก้าสิบห้า เลยทีเดียวค่ะ แต่สถานะต้องการงานด่วนจะมีอายุ เจ็ด วันเท่านั้น คุณสามารถกลับมากดสถานะต้องการงานด่วนได้อีกครั้ง หลังจากหมดอายุนะคะ สามารถติดตามงานด่วนทั่วไทย by JOBBKK ได้ทาง YouTube jobbkk dot com ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ทาง Facebook Fanpage jobbkk dot com หรือ ไลน์ Official at jobbkk dot com อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ